นักร้องต่อไปครับเกิดมาจากเวทีคารวะครูช้าง
นักร้องคนต่อไปนะครับต้องบอกว่ากลองถูกตัวนะครับกรุณานะครับต่อเดียวใจเวลาจับหรือว่าท้ายนักร้องคนนี้กรุณาซูมมาแถวๆหน้าอกเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ใช่ใบเตย
เตรียมไปเลยนะครับกลองถูกตัวครับวันนี้เป็นประวัติการกับครั้งแรกครับของเธอครับวันนี้เพื่อเวทีนี้ครับ
พันพื้ครับ ไปอยู่อาสยามทุกคนต้องเปิดออกใช่ไหมครับ
รอเล่ต่อเดียวใจรอเล่
มารองเพลงนี้ก่อนถ่ายคำนั่งน้องเลี้ยวน้องเลี้ยวว่าผมขึ้นต่อได้ปีกูเชาไม่เสียเวลารอยยิ้มวันๆปรบมือต้อนรับ
อ๊อฟดอกฟ้าอาสยามครับ
สวัสดีค่ะ นรฟ้าอาสยามนะคะถอนตัวไม่ง่ายถอนใจยิ่งยากกว่านะคะ กอดกับความมืดมัวรู้ตัวตั้งแต่เพลอใจ วันที่คิดการใหญ่ แชร์หัวใจให้เขา เจ็บที่เป็นรักสำรองแอบร้องไห้จนเกือบเช้า วันนี้คือคนเศร้าด้วยความจำเป็น สิทธิ์อะไรไม่มี หน้าที่คือหลบซ่อนกายเหมือนพระจันทร์ตอนบ่ายที่มองขึ้นไป ไม่เห็น เมื่อเขาไม่ให้โทษตามแหละห้ามล้ำเกินกฎเกณฑ์ความหวังไม่มีเศษเปอร์เซ็นต์แค่ ศูนย์ตรงนี้ช่วยพี่อ๊อฟร้องได้ไหมคะ ถอนตัวมันไม่ง่ายถอนใจ ยิ่งยากกว่าแค่เข้ามาหาโลกมันแบบว่า หยุดหมุน เสียงใจมันดังว่าเอาทั้งที่เรามันไม่มีบุญขาดเข้าไปเหมือนใจเป็นศูนย์เหมือนตาย จะให้ทำเช่นไรเมื่อใจไม่อาจถอนคืนฝันไม่มีวันตื่นคอยเขาทุกคืนต่อไป ป่านนี้ รอแล้วรอเล่าแต่เขาคงนอนกอดใคร คนถอนตัวไม่ได้ยังไง ก็ ยอม ถอนตัวมันไม่ง่ายถอนใจ ยิ่งยากกว่าแค่เข้ามา โลกมันแบบว่า หยุดหมุน เสียงใจมันดังว่าเอาทั้งที่เรามันไม่มีบุญขาดเข้าไปเหมือนใจเป็นจุนเหมือนตายจะให้ทำเช่นไรเมื่อใจไม่อาจถอนคือฝันไม่มีวันตื่นคอยเขาทุกคืนต่อไป ป่านนี้รอแล้วรอเล่าแต่เขาคงนอนกอดใคร คนถอนตัวไม่ได้ยังไง ก็ ยอม ขอบพระคุณมากมากค่ะคนถอนตัวไม่ได้ ถอนใจ ยิ่งยากกว่า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆได้ไหมคะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะดอกฟ้าอาสยามขอกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆชาวปากพนังทุกท่านนะคะกราบสวัสดีท่านนายกพิชัยด้วยนะคะขออนุญาตหน่อยยุ่งสูงว่านิดนึงนะคะอาจจะเห็นข้างบนไม่ค่อยชัดเดี๋ยวหนูนั่งให้เล่นะคะแต่เดี๋ยวนะ
เฮ้เฮ้เฮ้
พี่ช้างแรงหวาแต่เดี๋ยวต้องแล่ข้างต้องแล่หน้าอกเรื่องหวา พอดีว่าไปอยู่อาสยามตึงก็ตัดผ้าให้เท่านี้นะคะผ้ามันไม่มันปิดไม่ค่อยเม็ดสักเท่าใดเอาพุ่มมาปิดแทนเนาะเดี๋ยวพอเต้นเราก็เปิดนะลูกนะ แต่เดี๋ยวเด่นความสวยแน่นอนเลยพอดีว่าน้องใบเตยไม่มาเลยก็ขออนุญาตแน่นอกแทนนะคะ แต่ <laughs> นักเคี้ยวคุณแม่น้องใบเตยมาด้วยนะคะซึ่งว่าเต็มที่เลยลูกก็ไม่ต้องอายนะคะเปิดก็เปิดกันมากแล้วหน่อยเปิดมั่งนะคะแลเห็นไหมคะ นี่แต่เปิดมากกว่านี้ตีเห็นหัวแล้วนะคะตัวเดียวนะ ขออนุญาตขอบคุณสำหรับเงินรางวัลมากๆอันนี้หน้าม้าไหมคะ500 บาทให้จริงๆไหมคะ จากไหนคะนี่แต่เดี๋ยววีบ้าวคะ
แขวนครับครูเชา
แฟนข้าวผู้เช่า
ควากผีควากผี
ขอบคุณมากๆอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆใครเอาแบบอย่างได้นะคะ
ควากผีควากผี
ท่านนายกขาหมดแล้วนักร้องหมดแล้วให้ก็ได้หนูคนเดียวแล้วไม่พลือนะคะ เดี๋ยวยังแต่หนังน้องเดียวแล้วนายกควักก็ได้นายกนี่นายกน่ารักมากๆเลยนายกพิชัยเนาะไปทุกทีเลยนายกจะให้รางวัลทุกครั้งเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวต่อเดี๋ยวแกให้แล้ว
ใช่
<laughs> พอดีในคนจุดตายแล้วพอดีต่อเดียวก็นั่งน้องเดียวแล้วนะคะ <laughs> น้องเองมาเจนี่หลายปีแล้วนะคะปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่90ได้แล้วนะคะเพราะว่าน้องมาตั้งแต่อายุ18ตอนนี้18ย่าง26แล้วนะคะคือมันยางไกลเหลือเกินตอนนี้นอบ25ยาง26แล้วนะคะหลายคนว่ายังสวยอยู่เลยซึ่งว่าสวยไหมคะ สวยไหม สวยโอ๊ยตาตึงตันนะเดี๋ยวว่าอร่อยนี่หนูแจกเม็ดเลยเคยว่าหนูสวยแต่เดี๋ยว <laughs> ตังนี้ไม่พาไปไหนเก็บไว้แม่เล่นเค้งนะคะ
เออ
ใครเอาแบบอย่างได้เลยนะคะน้องออฟต้องขอขอบพระคุณสำหรับเวทีคอนเสิร์ตครูเชามากๆเลยที่ผลักดันให้น้องออฟถึงความฝันแล้วนะคะ
ออฟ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 
ตอนนี้จ้า
ออฟ จักเลวจักเลว
อะไรชักคะ
หัวหน้าสำเริง
ชักโอ้ยวันนั้นสำเริงสวัสดีค่ะพี่สำเริงชักตังแล้วใช่ไหมคะ
จักปืน
แต่อย่าเดี๋ยวยิงไอ้โต๊ะตรงนั้นหน่อยนะคะ <laughs> พอดีว่าน้องต้องขอบคุณพี่เชามากๆที่ให้โอกาสน้องออฟได้รู้จักกับป่าสนองซึ่งตอนนี้น้องออฟก็ได้ใช้นามสกุลอาสยามแล้วนะคะจะดังหรือไม่ดังก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่ทุกท่านให้การสนับสนุนแต่น้องออฟคิดว่าตอนนี้ความฝันน้องออฟเป็นจริงแล้วนะคะแล้วก็สำหรับเพลงใหม่ล่าสุดสถานะโสดวันที่31นี้อย่าลืมติดตามเจสซี่คอนเสิร์ตกันด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ก็นำมาฟังกันด้วยค่ะให้ฟังผลงานเพลงนี้แรกเดียวถอนตัวไม่ง่ายถอนขนง่ายกว่านะคะ
ท่อนตัว
เอาถอนใจ
เพลงเราเสียหมดเลย
ถอนตัวไม่ง่ายถอนใจยิ่งยากกว่า เนี่ยบอดี้โอโรวิจว่าใหญ่แล้วไม่แควนที่ยังโสดนะคะ แล้วไม่รู้มีใครโสดบ้างไหมได้ฟังผลงานเพลงนี้เช็ดละทิ้งรกออกจ้า อ่ะเฮ้เฮ้ชะ
หนึ่งเพลงร้องหลานสาวครูชาวเห่าทะลุเพลงนี้น้องใบเตยร้องเอาไว้
รักอกรักอกเฮ้รักอกรักอกรักอกไอ้ผู้ชายแบบนี้สอบตกไม่อยากคบให้มันรักอกแหวะรักอกรักอกเฮ้รักอกรักอกรักอกไอ้ผู้ชายแบบนี้สอบตกไม่อยากคบให้มันรักอกชะวู้ แม่คิดว่าเธอเจ๋งนักหรือไงหล่อตายดีตายแล้วอย่ามาขู่พูดอยู่นั่นคบกันไม่ได้หรือไม่อยากเข้าไม่อยากจะอยู่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายคบกันไปก็ยิ่งหดหู่จบไปเลยมันก็ดีทำกันอย่างนี้ฉันก็ไม่อยู่ คิดเดาว่าฉันจะงอขอหักไม่งอละกันนะคุณค่าของตัวเธอนั้นไม่ต่างจากที่ชูนะสิซับเหงื่อซับหน้าซับตาคุณค่าก็มีแค่นี้ใช้ได้แค่ทีสองที เช็ดเช็ดลบทิ้งเช็ดเช็ดเช็ดเราต้องทิ้งเก็บไว้ชิงชอบหรือไงใช่แล้วต้องทิ้งนะสิ เช็ดเช็ดลบทิ้งเช็ดเสร็จก็ต้องโยนทิ้งไม่เก็บเอามาใช้ ไม่รู้เอาไว้ค่ะเธอแค่นี้ รักอกรักอกเฮ้รักอกรักอกรักอกไอ้ผู้ชายแบบนี้สอบตกไม่อยากคบให้มันรักอกเว้รักอกรักอกเฮ้รักอกรักอกรักอกไอ้ผู้ชายแบบนี้สอบตกไม่อยากคบให้มันรักอก พักหลังทำตัวไม่ต่างกับเป็ดพอกินกันเสร็จก็กลับกลับกลับบางทีมายากลเขาร่างหายตัวไปตั้งหลังให้ตั้งกลับพักหลังกันเป็นไม่ได้ชอบแอบไปนัวกับหญิงในผับใครจะทนใครจะไหวฉันไม่ใช่สีเธอแน่นี่ครับคิดเราว่าฉันจะงอขอหักไม่งอละกันนะคุณค่าของตัวฉันนั้นไม่ต่างจากทิชชูนะสิตบเหงื่อตบหน้าตบตาคุณค่าก็มีแค่นี้ใช้ได้แค่ชีสองที เช็ดเช็ดต้องทิ้งเช็ดเช็ดเช็ดเราต้องทิ้งเก็บไว้ชิงชอบยังไงใช่เราต้องทิ้งนะสิ เช็ดเช็ดต้องทิ้งเช็ดเสร็จก็ต้องโยนทิ้งไม่เก็บเอามาใช้ไหมรู้เอาไว้ค่ะเธอแค่นี้ ฉันต้องทิ้งเช็ดเช็ดเช็ดเราต้องทิ้งเก็บไว้ชิงชอบยังไงใช่เราต้องทิ้งนะสิ เช็ดเช็ดต้องทิ้งเช็ดเสร็จก็ต้องโยนทิ้งไม่เก็บเอามาใช่ไหมรู้เอาไว้ค่ะเธอแค่นี้ ทิ้งเช็ดเช็ดเช็ดเราต้องทิ้งเก็บไว้ชิงชอบยังไงใช่เราต้องทิ้งนะสิ เช็ดเช็ดต้องทิ้งเช็ดเสร็จก็ต้องโยนทิ้งไม่เก็บเอามาใช่ไหมรู้เอาไว้ค่ะเธอแค่นี้ เฮ้เฮ้ ขอบพระคุณมากมากค่ะได้ฟังอีกสักหนึ่งผลงานเพลงละกันนะคะเพลงนี้เพลงไม่ล่าสุดเลยวันที่15นี้เนาะก็ไปถ่าย MV แล้วนะคะชื่อเพลงว่าสถานะโสดนะคะ มาล่อเลยนะคะ อะอะอะโสดอะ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 โสด อะอะอะโสดอะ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 โสดน่ารักแบบนี้ยังโสดอยู่ในสถานะโสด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  ไปไหนก็เดินคนเดียวมันเสียวข้างหลังทุกทีมีไหมสักคนคุณพี่ที่จะมาคอยมาคอยมาคอยคุ้มกันนะดูหนังก็ไม่มีคู่อันหูไม่มีคนเคียร์และฉันทำไงล่ะเนี่ยก็กลัวจะเหี่ยวจะเหี่ยวจะเหี่ยวเกินการสงสัยว่าจะขึ้นคานอยู่มันนานยังไม่มีใครหากว่าเธอสนใจเอาเบอร์ฉันไปเลยละกันนะไว้คุยกันยามเหงามีเรื่องเมาทั้งคืนทั้งวันว่าแงโอเคแล้วกันก็เพราะว่าฉันนั้นอยากโสดอะอะอะโส ดอะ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 โสด อะอะอะโสดอะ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 โสดน่ารักแบบนี้ยังโสดอยู่ในสถานะโสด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  ได้โปรดให้เธอมาช่วยก็ฉันนั้นเป็นคนป่วยเป็นโรคที่เหงาเสียด้วยอยากมีสักคนมาช่วยอยู่ด้วยให้หายโสดเพื่อนเราว่าใครไม่ออกเพื่อนบอกไม่มีใครเอาฉันเลยต้องเหงาต้องเศร้าอย่าให้มาเอามาเอามาเอาใจใส่สงสัยว่าจะขึ้นทางอยู่มานานยังไม่มีใครหากว่าเธอสนใจเอาเบอร์ฉันไปเลยละกันนะไว้คุยกันยามเหงามีเรื่องเมาทั้งคืนทั้งวันว่าไงโอเคแล้วกันก็เพราะว่าฉันนั้นยังโสด อยากมีคนคอยดูแลเฝ้าคอย take care และเอาใจใส่อยากมีคนผ่านเดินห้างเที่ยวบางไรบางก็คงสุขใจมีไหมสักคนยังโสดจะสดไม่สดแต่ก็ไม่เป็นไรนะขอแค่เธอโสดเป็นฉันเรามารักกันเลยโอเคไหม เฮ้ชะ สงสัยว่าจะขึ้นคางอยู่มานานยังไม่มีใครหากว่าเธอสนใจเอาเบอร์ฉันไปเลยแล้วกันนะไว้คุยกันยามเหงามีเรื่องเมาทั้งคืนทั้งวันว่าไงโอเคแล้วกันก็เพราะว่าฉันนั้นยังโสดอะอะอะโสดอะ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 โสด อะอะอะโสดอะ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 โสดน่ารักแบบนี้ยังโสดอยู่ในสถานะโสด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  ได้โปรดให้เธอมาช่วยก็ฉันนั้นเป็นคนป่วยเป็นโรคที่เหงาเสียด้วยอยากมีสักคนมาช่วยอยู่ด้วยให้หายโสดเพื่อนเราว่าใครไม่ออกเพื่อนบอกไม่มีใครเอาฉันเลยต้องเหงาต้องเฝ้าอยากให้มาเอามาเอามาเอาใจใส่ อะอะอะโสดอะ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 โสด อะอะอะโสดอะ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 โสดน่ารักแบบนี้ยังโสดอยู่ในสถานะโสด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  ขอบพระคุณมากๆค่ะ
โอ
โอ้
ย
ผ่านพ้นกันไปสถานะโสดนะคะตอนนี้ยังโสดเลย
ย เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างเขาวิ่งมาบอก
ว้า
กลองตัวไหน
ปั๊มดูแล้ว
ข้างใน เขาเลยเมนเอาพวกหมอคิดน้องเอาพวกหมอเอาพวกออกไปข้างล่าง ซูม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 
เฮ้
มือซูมมา
<laughs>
มองอีกหนึ่งก้อนวะ อันนี้หนุ่ยตั้งใจโกยตั้งแต่ตาตุ้มขึ้นมาข้างบนเลยได้เท่านี้แล้วนะคะ
เอ๊บอกพี่น้องว่าเป็นนักร้องที่มีความกตัญญูมาออบดอกฟ้าอาสยามณีเป็นความสุขของปีกูเช่ามา
ฮะ ค่ะ
ครับ
วันหนึงบอกว่าหนุ่ยอยากอยู่ขายเทปใหญ่
ค่ะ
ผมเป็นพี่บ่าวน้องอ๊อฟกาปล้ำทุกวิธีทางพี่น้องครับวันนี้วันที่อ๊อฟออกเพลง ท่อนตัวไม่ง่ายท่อนใจยิงอยากว่าเป็นความสุขของไปบ่าวคนนี้มากและวันนี้โมเราต้องขอบคุณผู้บริหารเมืองนครที่ให้โอกาสน้องกูเช่า
ค่ะ ค่ะ
น้องกูเช่าก็ได้มีโอกาสดูแลน้องๆมากมายอ๊อฟนี่เป็นหนึ่งนักร้องที่ภูมิใจมากบอกว่ารักนักคนนี้รักน้องสาวคนนี้มากๆเลยพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องชาวปากพนังต้องเป็นแรงใจกับอ๊อฟดอกฟ้าอาสยาม
ครับ
แม่เขี้ยวแม่เขี้ยวมาเลยมา นี่แม่ใบเตยวันนี้ใบเตยไม่ได้มา
ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับแม่ใบเตยอาสยามครับ
สวัสดีค่ะ สวยมากๆเลย
ไอ้ยา
มาเลย
เสียชื่อเม็ดเลยแต่ว่าเติ้นเป็นแม่ใบ
เอ๊
เฮ้
แต่ว่าเดี๋ยวแรกนิดแรกนิด
เตยนุ่งยาวมาก
แรงแรงวะ
ตั้งแต่ไปอยู่อาสยามนี่เริ่มแน่นกก็แล้วแล้วเลย
คือว่ามันขี้ติดเชื้อค่ะ
นั่นแหละ
แม่เขี้ยวนี่ตอนแรกน้องใบเตยแต่งตัวนี่รับไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
วิบพัววิบลูกวิบทุกคนเลยโกรธมากก็บอกเขี้ยวว่าเขี้ยวลูกนี่ประโยชน์อาสยามนี่เขาเป็นคนสร้างเพราะฉะนั้นการวาง character แต่ละคนนี่ต้องยอมรับ
ครับ
ที่อาจารย์หลายคนที่เป็นอาจารย์ใบเตยคงจะลำบากใจครับแต่ว่าบอกว่านั่นเป็นเรื่องการแสดงนะครับนี่อ๊อฟดอกฟ้าตอนหลังก็เริ่มนมใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ไม่ กล้องเลยนี่แบบน่ารักค่ะแบบน่ารัก
น่ารัก
เห็นไหมแต่เล็กที่มาตั้งกี่หนกี่ครั้งกี่ปีกี่หนไม่ไปน้องเจ้า
น่ารักใสๆ คือจะเรียบร้อยว่างนี้ยับเป็นเศร้าเลยเฮ้ยับเลือดเลยนะเกี้ยวเออ
เรียบร้อย ไม่ประมาณนี้มาบอกว่าพานไม่พอวะ พานตัดออกมาไม่พอ
ปีนี้ก็เราว่าครูมีคนถามมาใบเตยไม่ได้มาก็บอกว่าใบเตยไม่ได้เรียนที่เตซ้ำ
ครับ
นี่เป็นคำถามและก็คำถามที่สองนะครับบอกว่าใบเตยวันนี้พี่น้องครับเป็นเงินเป็นทองหมดแล้วไม่ถึงว่าหลังจากดังไปปุ๊บนี่พี่น้องครับทุกอย่างต้องเป็นสเปคหมดเลย
อืม
นะครับแม่เขี้ยวบอกว่าปีนี้ต้องขออภัยพี่น้องแต่ปีหน้าที่ห้อยรักมาแน่นอน
ครับ
ก่อนที่ห้อยรักไม่ต้องกลัวครับปีนี้นายกพิชัยบุญญเกียรติพาไปลากผลา
ค่ะ
รับรองว่าปีนี้คนจะลากผลากันทั้งเมืองเลยครับเข้ามาเล่นนุ่มใบเตยครับ อิซาลาบาเฮโลเฮโลอิซาลาบาเฮโลเฮโลไอ้โบ้บ่าวๆรับรองมีแรงมากเลยเฮโลเฮโล
ไม่ เอ๊ะ อีบอกว่าแหละนมใบเตยอันผิดหวังนะ
ทำไมครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่ใครมีนมนี่แต่ว่าแหละ
แหม่มีมากว่าใช่ไหมแหม่
ก็ใช่ไอ้นั่นก็เรียกว่าไอ้เจ้าภาษานั่นก็ว่าซิลิโคนซิลิ
นี่
อ๋อ
แรกแรกกันนะรับไม่ได้ครับเป็นลูกนุ่งสั้นแต่ว่าเนี่ยแต่หลักชุดใบเตยมันนุ่งอยู่มั่งเดียวนะครับ
โคน
การบอกว่าอาจารย์ครับ
มีมั่งมีมั่ง
การเป็นศิลปินบอกคิดว่าเป็นอาชีพพิเศษ ใบเตยหลากหลายไปแล้วนายกพิชัยครับ นาเช่าเตยไปด้วยเมื่อหน้านายกครับ
ครับ
เมื่อหน้าเจ็ดมดณวันนี้ใบเตยร้องเพลง45 นาทีเส้น
เส้นเจ็ดค่ะเส้นเจ็ด
เจ็ดไม่มากเส้นเจ็ด45
เส้นเจ็ด
นาทีนะครับถามว่าถ้าน้องโอโจเป็นครูต้องซ่อนกี่เดือน เส้นเจ็ดครับ45 นาทีนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นตอนแบบกับบอกเตยต้องดูแลตัวเองให้ดีเตยต้องดูแลน้องๆเพื่อนๆให้ดีนี่ฝากเราก็ไปกันเร็วมาบนเวทีวันนี้แม่ของใบเตยก็บอกลูกไม้ล้นไม่ไกลตนใบเตยร้องเพลงดีเพราะใครต้องฟังเพลงนี้กับผู้ชายในฝันรองครูน้องอ๊อฟเลยครับผู้ชายในฝันครับ
อ๋อ
อรอตั้งขู
น่าจะโซนอะเที่ยวไม่ได้
ไม่ตอกไม่ตอก
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีอ้าวเมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันว่าพบผู้ชายยอดดีเอ้วพาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสีอ้าวเสียบหูไปตั้งหลายคนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ทีอ้าวตกใจตื่นมาเสียนี่
อาแม่
แม่ เสียดายจัง เสียดายจั
โอ้
ง
สุดยอด เรื่องว่าน้องใบเตยเก่งมาจากไหนนะคะ เอ๊ะเอาสายเอวนะเขียวสายเอวค่ะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรนะหยิกกะกระซีกระติกน่ารักน่า สี เพียงมาอ่อนอ้อสอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่ามถ้าถูกลวนลามจะทำไง ดีความคิดตั้งก็หยุดลงปับ
ไม่ คือ
ขจับขจี ตกใจตื่นมาสนี อาแม่
เสียดายจัง
โอโร
ได้ของจัง
ได้งอกแล้วแน่ละเฮ้เฮ้ชะ
ไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันนี้ ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซีให้น่ารักน่าดี เพียงมาออดออซอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถูกลวนลามจะทำไงดี
ถูกลวนลาม
ความคิดไปหยุดลงปั๊บอนุกหนักหนักหนักก็ตกเขา ตกใจตื่นมาตีสี่
อาแม่
แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
น้องออฟร้องท่อนไหนบ้างครับเมื่อกี้ครับ
นะครับ
ไม่ได้ร้องทักตัวนึงค่ะวะ หนักเกี้ยวแยงเม็ดเลย
นะครับ ฝากเอาไว้กันนะครับวันนี้มีลูกมีหลานถ้าลูกอยากจะเล่นกีฬาก็ให้ลูกเล่นกีฬา
ครับ
ลูกอยากเป็นนักร้องก็ให้ไปเป็นนักร้อง
ครับ
ลูกอยากทำไรวันนี้พ่อแม่ต้องตามใจเพราะว่าการเป็นอาชีพพิเศษอาชีพอิสระวันนี้เลี้ยงผ้าตัวเองได้นี่แม่เขี้ยวตอนนี้นี่เปล่งปลั่ง
อืม
มีน้ำมีนวลไม่ต้องพึ่งยาสตรีเบลโลแล้ว นะครับเพราะว่าลูกนี้สมบูรณ์วันนี้นะครับน้องใบเตยนี่เป็นเด็กดีมากนะครับดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลทุกคนในครอบครัวและดูแลมาถึงหน้าบ้าวเลยวันนี้นะครับนี่ยืมตังมัน2
ค่ะ
ล้านมันยังไม่ไอที่
เออ
นะครับ <laughs> ตั้งไอ้วันไม่น่ารักวันนี้เหล่านะครับ
นั่น
ขอบคุณอ๊อฟดอกฟ้าขอบคุณปีซ่าปีแก้วเสียงประมือสักกำลังเป็นแรงใจพี่น้องครับ
ขอบคุณครับ
โช ครูเชาโช ครูเชาโช